สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการ P.O.N Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน Project ที่มีชื่อว่า All Build
เอาบิว
บิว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 มีคนอยากให้เราทำนะ เราก็เลยทำแล้วเขาอยากให้เราสร้างกล่องเฉดถ้าใครอยากให้สร้างอะไรก็เม้นต์มาใต้คลิปนะครับ วันนี้ให้เว้นถ่ายนะ All Build นะ All Build จะไม้ใครอยากให้สร้างอะไรอย่าลืมบอกไว้ด้วย เดี๋ยวสร้างให้ดู อันนี้จะเห็นเป็นเค้กที่เราทำไว้
ฝึกซ้อมฝึกซ้อม
อันนี้ฝึก วันนี้จะมาสร้างกล่องกันนะ มีคนอยากให้ลองสร้างดู
กล่อง
ก็จัดให้
ยังคิดไม่ออกเลยว่ากล่องมันต้องใช้อุปกรณ์อะไรไง แต่ว่าอันนี้โอเคไหมมีไอรอนก็น่าจะใช้ได้
จัดเลยกล่องอย่างง่าย
ง่ายตรงไหนเนี่ย
จริงๆ
ไม่เคยทำมาก่อนนะ
พูดเลยกล่องอย่างง่าย
มันต้องสีอะไรวะกล่องเนี่ย
กล่องอันเดียวใช่ไหม
ไม่คิดว่าจะเป็นสีอะไรเลยอะ สีเรียบๆเนียนๆก็ไม่มี
หนึ่งสอง
เรียบๆเนียนๆไม่มีเลยอะสีไหนดีอะ สีไหนอะ
ไม่รู้
ไม่รู้แล้วสร้างสีดำขอบคุณมาก เราเอาสีแบบที่ไม่ใช่กล่องเนาะกล่องในจินตนาการมันนั้น กล่องจินตนาการของเราคือต้องเป็นสี อะไรอะ น้ำแข็งดีกว่า มากล่องน้ำแข็งมา
เอ้ยเขาให้สร้างให้เหมือนโจทย์ที่มาให้น่ะ
อ่ะ
บ้าปะเนี่ยบ้าเนี่ยบ้า
ก็มันไม่มีสีแบบนั้นอะ
มี
สีไหน ไม่เป็นไรใช้น้ำแข็งนี่แหละ เราเป็นคนไม่เรื่องมากใช้น้ำแข็งในการทำกล่องอย่าทำกล่องอันใหญ่มากนะสร้างเวลานานนาน
กล่องนี้จิ๊บจ้อยแป๊บเดียวก็เสร็จ พูดเลย
เคยทำมาแล้วใช่ไหม
ไม่เคย
เอาอะไรกับคนไม่เคยทำวะแรดจริงๆ <laughs> อะไรครับ
มันลงมาแล้ว
อะไร คือแรดอ๋อเฮ้ย
เฮ้ยนี่แกเป็นจุดปะเนี่ย
ตายแล้ว
จากวัดตัวอะ
โอพี ไม่รู้จัก
เราจะไม่เป็นอาการ เฮ้ยกูทำผิดแล้ว
ไม่อยากทุบน้ำแข็งเลยทุบน้ำแข็งลงในน้ำอะ
น่าจะมีเสียงพัดลมนิดหน่อยมั้งถ้าได้ยินนะเพราะนั่งแคสใกล้พัดลม
มากมายไม่เปิดแอร์ล่ะ
บ้า
เปลืองไฟใช่ไหม ไม่มีเลย
มันเตี้ยไปป่าวะเนี่ย
มา นี่ <laughs> เป็นกล่องในจินตนาการ กล่องจินตนาการมากๆอ่ะ ดูสิเนี่ย
ถ้าสร้างเสร็จแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยว่าของใครสวยกว่ากันนะ ทุกคน
ให้ทายสิว่าใคร
ระหว่างโอเว่นกับพีของใครจะสวยกว่ากัน
ให้ทายว่าใครจะชนะ ไม่เห็นต้องถามเลย <laughs> ดูสิเนี่ย กล่องในจินตนาการแสนสวย เออ มันมีสีแบบนั้นนี่หว่า สีอะไรอะ
อย่าลืมนะถ้าอยากให้สร้างอะไรก็เม้นด้วย
เออ มีสีแบบนี้นี่หว่า
อย่าลืมคอมเมนต์นะจ๊ะ
คอมเมนต์
คอมเมนต์ คอมเมนต์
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 บอกว่าคอมเมนต์
คอมเมนต์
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 คอมเมนต์โอ้พอเหอะปัญญาอ่อนที่หายเลย
คอมเมนต์ ทุเรศที่สุด
วอสเดี๋ยวค่อยกบแล้วกันดิขอทำเสร็จก่อน
ทำไมนะ
โอ๊ย
แต่สร้างด้วยน้ำแข็งมันทุเรศอะ ทุเรศไงไม่รู้
เขาให้สร้างตามโจทย์ไอ้นี่บ้าไปสร้างกล่องน้ำแข็ง
อ้าว ก็เก่งไง รู้ไหมว่าคนเก่งก็สร้างกล่องน้ำแข็งกันหมด รู้ไหม
Project
ไม่รู้ซะแล้ว
อย่าลืมนะครับ Project นี้ชื่อว่า R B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 
เราจะสร้างตามสิ่งที่คุณต้อง
เฮ้ย time set 0ดิ
คือจะบอกว่ามันไม่เท่ากันว่ะ
0
แพง
เร็วๆ time set 0
จริงดิจะเอาอะไม่เอาดีกว่า
เร็วๆมันไม่สวยมืดด้วยอีกอย่างเปิดปิดแสงไว้ลืมไป
เดี๋ยวเปิดแสงดีกว่า แล้วก็ แลใช่เนาะ
เราปิดแสงไว้มันเลยมืด
TIMESET
ปัญญาอ่อนนะ
0 Time set 0 0รู้จักเปล่า
นานา
เอ้ยก่อนนะ มันไม่ใช่นี่หว่า
นานา
แป๊บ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 มันต้อง
บาละบาละบาละเริ่
อ๋อ มันต้อง
มมึนละ
TIMESET 0 จึ๊บ นี่สีของจริง ของจริงมาแล้ว สว่าง มันสว่างเกินไปป่ะเนี่ย
ของแท้แน่นอน
จินตนาการ สวยไหมล่ะ สวยงาม งามอลามแท้ ใครจะเสร็จก่อนกันให้ทาย ไม่เห็นต้องถามเลยเนาะ สร้างอันเล็กๆสิไม่เห็นต้องสร้างอันใหญ่เลย
และที่บอกไว้ตอนแรกอย่าลืมคอมเมนต์นะใครสวย
กล่องจินตนาการต้องสวยที่สุดในโลกอยู่แล้ว ไม่ต้องถามเลย เนาะ ใช่ไหม
แหวะ
กระโถนไหม จะอ้วกอะ Yes sir เสร็จแล้ว ไม่
ตอน
คนละอย่างกับของจริงเลย
ช่วงนี้จะเห็นว่านุ้ยไม่ค่อยจะมาเพราะว่า
ไปตาย
ไม่รู้
เฮ้ยก่อนนะ มันกล่องมันต้องยาวเนาะ กล่อง อ๋อ กล่องมันจะนูนออกมาสิ เนี่ยอย่างเงี้ยนูนออกมา ใช่ไหม กล่องมันต้องนูนออกมาเนาะ ไม่ใช่แล้ว ใช่เหรอ มันจะเป็นแบบโปเกบอลเหรอ อย่างเงี้ย ไม่ใช่ดิ หรือว่าสร้างไปข้างบน สร้างไปข้างล่าง โอ้ย ของทุเรศ <laughs> กล่องอะไรทุเรศได้ขนาดนี้เนี่ย คิดไม่ออกเลย เอ้าวางก็ผิดตาย เรียบร้อย
โอ้ย นี่ขนาดเข้ามาทำในบ้านเสียงรบกวนยังเยอะขนาดนี้ เสียงดังแป๊กแป๊กแป๊กโป๊กโป๊กแป๊กแป๊กโป๊กแป๊กแป๊ก
ข้ามเวลา เราจะข้ามเวลาโดยการไปขอ Time Machine จากโดเรมอน
ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ มาดูกันว่าของใครจะสวยกว่ากัน เว้นบินรอบนี้บินรอบนี้
Around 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 the shade
ล้าวอ่ะของเว้นล้าวอ่ะ
allow allow ไม่ใช่ allow allow
ดูกล่องของ
กล่องน้ำในจินตนาการมันต้องเอ้ยกล่องน้ำกล่องไม้ในจินตนาการมันต้องสวยงาม
อย่าลืมเม้นด้วยนะว่าของใครสวยกว่ากัน
พึ่งสิ
เอ้ยอะไรอีกอะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ของใครเบอร์หนึ่งของใครเบอร์สองล่ะ
ของเดี๋ยวของเราเบอร์หนึ่งเอง
โอเค
มา ถ้าอยากให้ทำอะไรต่อไป ก็ได้คลิปนะครับ เดี๋ยวถ้า สิ่งไหนที่มันโหวตเยอะที่สุดเราจะมาทำให้ดู มาสร้างให้ดู และอย่าลืมเม้นด้วยว่าของใครสวยกว่ากัน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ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 
Project All Build ไปแล้ว